สวัสดีครับ ยะตะ เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าจือตะ ซึ่งเป็นภาษาถิ่นมาลายู ใช้เรียกพื้นที่ที่มีลักษณะทอดตัวยาวโดยไม่มีขอบเขต และต่อมามีการตัดแยกส่วนของพื้นที่นั้นให้เป็นช่วงๆ พื้นที่ดังกล่าวจะถูกเรียกว่า ยะตะ ซึ่งในวันนี้ต่อยอดพัฒนาก้าวหน้ามั่นคง เรามาอยู่กันที่ตำบลยะตะ หนึ่งในตำบลนำร่องในโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน จังหวัดยะลาครับ ตำบลยะตะ เป็นหนึ่งใน 16 ตำบลของอำเภอรามัน จังหวัดยะลา มีพื้นที่ 26.63 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 5 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 5,799 คน ประชาชนทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลาม มีมัสยิดและสุเหร่า เป็นศาสนสถานสำคัญสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจ สร้างพื้นที่ปลอดภัย ปราศจากความรุนแรง เห็นได้จากสถิติเหตุการณ์รุนแรงในพื้นที่อำเภอรามัน ตลอดปี 2563 มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นน้อยมาก บางเดือนไม่มีเหตุการณ์ในพื้นที่เลย และเมื่อพูดถึงอาชีพของชาวยะตะ ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร รายได้เฉลี่ย 42,000 บาทต่อคนต่อปี สภาพพื้นที่ตำบลยะตะ เป็นพื้นที่ราบลุ่ม โดยเฉลี่ยเป็นพื้นที่ราบค่อนข้างสูง และภูเขาสลับซับซ้อน
ชุมชนมีแนวคิดในการลดความรุนแรงในพื้นที่ โดยส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพที่มั่นคงหาเลี้ยงครอบครัวได้
ในฐานะสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลาได้ร่วมมือในการสร้างความมั่นคง มาแก้ปัญหาวิกฤตจากราคายางตกต่ำ ก็เลยได้พยายามสรรหาพืชเศรษฐกิจใหม่เข้ามา ให้เขาได้ปลูกพืชพลังงาน
คือใช้ไผ่เพราะมีโรงงานไฟฟ้ารองรับจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึง 18 โรงขณะนี้ชุมชนนี้เปลี่ยนไป เด็กวัยรุ่นที่ไม่มีงานมาทำงานร่วมกัน เขาเริ่มสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชน เริ่มมีความสมัครสมานสามัคคี นี่คือผลพวงจากการพัฒนาและความร่วมมือกันครับ
สภาเกษตรเองก็ได้ลงพื้นที่พบปะเกษตรกรเพื่อสร้างความรู้ในการเตรียมความพร้อม การปลูกและก็การขยายพันธุ์ ตลอดจนเนี่ยการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางสภาเกษตรจะต้องมาวางรากฐานทั้งหมด
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ขยายพันธุ์ไผ่ของวิสาหกิจชุมชนทายาทเกษตรบ้านตะโละอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ กลุ่มเราได้มีการก่อตั้งเพื่อ
ส่งเสริมอาชีพการปลูกไผ่เพาะพันธุ์ไผ่และไม้ยืนต้นให้กับเยาวชนในท้องที่สร้างรายได้ เพื่อแก้ปัญหาลดความรุนแรงในชุมชน แก้ปัญหายาเสพติด ซึ่งพันธุ์ไผ่ที่ปลูกเรียกว่าพันธุ์ไผ่สังมน เยาวชนที่ผ่านการอบรมจะมีการต่อยอดโดยแบ่งปันความรู้ให้กับคนในชุมชน เพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูกให้มากขึ้นครับ
ปัจจุบันมีการลงนามความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการเอกชนกับวิสาหกิจในพื้นที่จังหวัดยะลา ร่วมกันพัฒนาพืชพลังงาน ปลูกไผ่บนพื้นที่กว่า 30,000 ไร่ เพื่อส่งไปให้กับโรงงานไฟฟ้าชีวมวล รองรับความต้องการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้หมู่บ้านยะตะยังมีโครงการต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมให้หมู่บ้านเป็นพื้นที่ปลอดเหตุการณ์ เช่น โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ร่วมมอบบ้านกับโครงการสานฝันปันรอยยิ้มสู่สันติสุข โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอนุรักษ์สมุนไพรบ้านปาแล และโครงการอบรมให้ความรู้การอนุรักษ์สืบสานขนมท้องถิ่น รวมไปถึงกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้ามุสลิมมะ เพื่อตัดเย็บเสื้อผ้าแฟชั่นสตรีมุสลิม ที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ โดยแรงงานบางส่วนเป็นคนตกงาน ที่ทางกลุ่มเปิดโอกาสให้สมาชิกทำให้สมาชิกมีงานเสริมจนกลายเป็นงานหลัก ที่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
พอมีการส่งเสริมอาชีพทำให้เยาวชนและคนในท้องที่หันมาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสันติสุขภายในชุมชน จากการมีอาชีพที่มั่นคง ตามโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ในอนาคตเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้น นั่นคือเกิดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพ โดยการส่งเสริมตั้งแต่เรื่องของการปรับเปลี่ยนความคิดไปสู่เรื่องของวิชาการต่างๆ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนที่เป็นมืออาชีพ เพราะนั้นในความเป็นอยู่ของเกษตรกร นั่นคือเกษตรกรมีรายได้มีความมั่งคั่งเกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วปัญหาต่างๆ ที่ผ่านมาอาจจะต้องคลี่คลายในที่สุด
ผมในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ชาวบ้านที่นี่ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
การดำเนินงานพัฒนาอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นน้ำ คือส่งเสริมให้ประชาชนหันมาปลูกไผ่พลังงาน และช่วยเชื่อมโยงส่งต่อไปยังปลายน้ำ คือจัดหาตลาดรองรับที่แน่นอนให้กับเกษตรกร เป็นการแก้ปัญหาแบบครบวงจร ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทำให้คนในชุมชนมีความกินดีอยู่ดี สร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในสังคม สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร